ลองให้ฟิวเป็นกระบวนการดึงผมออกโดยไม่ต้องกวนบริเวณผู้บริจาคขอแนะนำให้รู้จักวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับการทำฟิวผมยาวโดยใช้ยุปรากสูส for purpose universal device แบบใหม่และทันสมัยเริ่มต้นฟิวของผมยาวโดยเลือกแท็บฟิวแบบผมยาวบนแดชบอร์ดของสูสสูสเป็นอุปกรณ์ตัวแรกที่ใช้ฟิวทั้งหมดโดยใช้หมัดประเภทเดียวเท่านั้นหมัดอัจฉริยะ วางตำแหน่งหมัดไว้ใกล้ก,กับรูขุมขนและดันแกนผมไปด้านข้างเพื่อดูดกลืนและกดจุดทางออกของผิวหนังรูขุมขนด้วยปลายหมัดปล่อยให้หมัดจาะเข้าไปในรูขุมลุกภายใต้น้ำหนักของด้ามจับโดยไม่ต้องออกแรงกดเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยแกนผมไม่ได้ถูกตัดแต่การออกแบบที่ชาญฉลาดของสุดพับแกนผมให้เป็นหมัดแทนที่จะตัดและมองนี่คือวิธีสุดแลโซส,สำหรับผมยาว โดยทั่วไปแล้วจะดึงปล่อยผมยาว80-90%และถึงแม้ผู้ปฏิบัติงานอยูจะเข้าใกล้แกนถผมจากทุกทิศทางก็ต่างก็ไม่สำคัญขอแนะนำให้เข้าใกล้เส้นผมจากด้านล่างซึ่งอยู่6นานยกาด้านซ้ายคือ3นานยกา,ห,า,ยกาหรือด้านขวาคือ9นานยกาปรดทราบว่าตำแหน่งสัมพันธ์กับแกนยาวของเส้นผมแต่ไม่สัมพันธ์กับตำแหน่งของศีรษน ดังนั้นในตำแหน่งที่เส้นผมชี้ไปข้างหน้าดังที่แสดงไว้ที่นี่ตำแหน่งจะปรับตามไปด้วยปรดทราบว่ามีการกล่าวถึงจุด3-6และ9นาฬิกาเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายอันที่จริงแนวทางที่ต้องการสำหรับหมัดอัจริยะของซุสคือจุดใดก็ได้ตามเส้นรอบวงครึ่งล่างของเส้นผมดังนั้นอาจเป็น4หรือหนาฬิกาหรือ7หรือเนาฬกา ตอนนี้ให้เราอธิบายความแตกต่างระหว่างฟิวผมยาวของสูสิธีการและอุปกรณ์อื่นเทคโนโลยีอื่นๆสำหรับผมยาวฟิวนั้นอาศัยการใช้ร่องหรือรอยบากในการต่อยที่ใช้จับแกนผมเพื่อหลีกเลี่ยงการตัดดังนั้นผู้ปฏิบัติงานหรืออุปกรณ์ต้องหาวิธีจัดตำแหน่งหมัดก่อนเพื่อให้แกนผมที่เป็นเป้าหมายเข้าไปในฟงหรือช่องสิ่งนี้จะทำซ้ำสำหรับแต่ละรูปที่เป็นเป้าหมาย เนื่องจากซุสและหมัดอัจฉริยะไม่ต้องการรอยบากหรือสลอดกระบวนการนี้จึงถูกกำจัดด้วยซุสจุดใดๆตามแนวเส้นรอบวงของปลายหมัดจะดำเนินการตามกระบวนการดึงข้อมูลอยู่ที่มีขนยาวตามต้องการทำให้ได้รับประสบการณ์ที่รวดเร็ว,วมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับผู้ใช้ยูกรสซุสอุปกรณ์ u ยูนิเว a l ดุจิวอเนกประสงค์ที่ให้ประสิทธิภาพอยูผมยาวที่เหนือกว่า โอเคตอนนี้ฉันกำลังจะทำฟิวสำหรับผมยาวกับซูสเราทำทางด้านขวาและตอนนี้ทางด้านซ้ายและตอนนี้ที่ด้านล่างของผม คุณเห็นทรงผมที่นี่ไหมเพียงแค่ผลักมันออกไปข้างหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของหมัดอัชริยะแล้วเรากำลังทำมันในอีกด้านหนึ่งถ้าคุณเห็นเส้นผมตรงนี้ให้กดด้วยหมัดและตอนนี้เรากำลังทำฟิวที่ส่วนล่างของศีรษะและอีกครั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวา <and> ดูนั่นสิใส่ใจหมัดออกไปที่นั่นและฉันจะถือมันไว้อย่างนั้น <Okay. S 2> ใส่ใจที่นั่นเราทำแบบนั้น okay. like และคุณเห็นไหม <Okay. S 2> เราทำตอนนี้ด้วยมือเปล่า okay. และตอนนี้ฉันจะกาจัดขนส่วนเกินทั้งหมดอย่างที่คุณเห็นไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนผมยาวร้อยเปเซคุณสามารถดูวิธีการทั้งหมดได้ด้านขวาด้านซ้ายและด้านล่างเพียงแค่กดมัน